อัปเดตหน่อยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เนี่ยนะ ให้ดูเต็มๆเลยนะครับ เวลามันเป็นบรรยากาศเคมูไก <laughs> อันนี้แหละฮะที่ทำให้ว่าเตาดินหรือเตาแบบชาวบ้านเตาผีเตาอะไรก็แล้วแต่นะครับช่วงที่เกิดที่เขาเรียกกันว่าควันบ้า จริงๆแล้วควันตัวเนี้ย <coughs> เป็นไอน้ำซะเยอะนะครับ ไอน้ำเยอะแต่ว่าประกอบไปด้วยสารพัดนะครับทั้งมลพิษทั้งอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายที่อยู่ในเนื้อไม้นะครับ แต่เปอร์เซ็นต์สูงของเวทของไม้เนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำนะครับ ตรงนี้แหละที่เราเผาอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับ จุดตรงเนี้ยเราต้องให้มัน cycle time จะลดลงทันที ถ้าให้มันเกิดได้เร็วนะครับ ตัวนี้จริงผมจุดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยเขาเกิดแล้วแต่พอดีเตาผมพัง เดี๋ยวผมสักเตาหน้านะครับ ผมจะทดสอบว่าถ้าในกรณีแบบเนี้ย ผมเร่งปฏิกิริยาโดยใช้ออกซิเจนเข้าไปให้มันแล้วมันจะเกิดขี้เถ้าเยอะไหมนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นมลภาวะอยู่แล้วนะครับ เขาถึงไม่ให้เผาในชุมชนครับ เห็นไหมเริ่มมีสีเหลืองละ สีเหลืองนี่คือน่าจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ ซี โอ ทู นะครับเนี่ยมันจะมีกลิ่นกลิ่นเหมือนจะคนละอย่างนะ <laughs> ผมได้กลิ่นจริงแล้วมลภาวะมันก็เป็นอะไรที่เรามันต้องได้รับนะครับ คนเผาถ่านต้อง save ตัวเองเอานะครับ แต่มันก็อยู่ที่ความประมาทด้วยละอย่าประมาทนะครับนะครับ ผมก็เลยโชว์นิดนึงก็คือว่าจะให้ดูว่าเนี่ย พอมันเกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ นั่นแหละที่เราต้องการกัน แต่ตรงเนี้ยสามารถจัดการได้นะครับ ในกรณีถ้าเราเผาใกล้ชุมชนนะครับ ผมก็ยังไม่ยังไม่ได้ search หาสักทีนะครับ ว่าถ้าเตาเผาถ่านแบบเนี้ยมันต้องอยู่ห่างจากชุมชนกี่เมตร กี่กิโล กี่อะไรแน่ วันนั้นผมไปถามอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเตาไร้ควันสามารถอยู่ไกลจากชุมชนได้ร้อยเมตรก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมไม่ได้ถาม เพราะว่าตอนนั้นที่โปรเจกต์จะขึ้นเนี่ยคือมันเป็นเตาอุตสาหกรรมนะครับ มันไม่มีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีถ้าเกิดเราทำเตาแบบนี้นะครับ มันก็จัดการได้นะครับ เดี๋ยวสักไม่เกินครึ่งปีเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือนิดนึงนะครับ ไม่นิดละฮะนิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันทำให้เป็นควันน้อยนะครับ น้อยจนไม่ผิดพระราชบัญญัติ โรงงานนะครับ <coughs> ที่ผลิตถ่าน แต่ตัวเนี้ยปุ๊บมันก็จะเกิดมลภาวะนะครับ ทำให้เผาในชุมชนไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต่อยอดตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับบรรยากาศโอเค วันนี้เอาคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ